สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับเราจะไปกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบาร์เซโลนาครับเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเตะกัน สองนาฬิกานะครับบาร์ซ่าเกมแรกนี่บุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลถึง เซนต์เจมส์ปาร์คมา สอง ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับส่วนปารีสครับก็ถล่มอาตาลันตาไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับสามนัดหลังสุดนี่บาร์ซ่าชนะห้านะครับเสมอกันสี่แล้วก็ปารีสเอาชนะได้ สี่ ครั้งนะครับบาร์ซ่าครับจะมาระบบ สี่ สาม สาม นะครับมีเชสนี่นะครับมีคุนเด้มีอาราโจมีมาตินนะครับตรงกลางมีเปรดี้เดจองนะครับลามินยามาลน่าจะฟิตลงได้นะครับโอโมแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดครับส่วนหน้าตัวเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็จะเป็นผู้รักษาประตูเชวาลิเย่ครับฮาคิมี่ซาบานยี่แล้วก็ปาโชครับทางซ้ายเป็นเมนเดสนะครับด้านบนครับเป็นอีคังอินนะครับมีวิทินยามีแซดเอมอรี่นะครับ เอมบายี่แล้วก็มีรามอสนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคาวาสเคเลียนะครับแนวต้านออกมาเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับที่เป็นต่ออยู่เล็กน้อยครับปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวนในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมสุดๆครับทำให้ทีมที่อ่อนยวบเสี่ยงที่จะโดนบาร์เซโลนาที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงนะครับไล่บทขยี้ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อบาร์ซ่ามักจะยิงกระจายในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเวลาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับเมื่อไม่มีผู้เล่นแนวรุกอย่างดูเอเดมเบเล่นะครับมาสร้างสรรค์เกมรุกแล้วนะครับทีมของเอนริเก้ก็มีแนวโน้มที่จะสู้ความร้อนแรงของฝั่งบาร์ซ่าลำบากแล้วครับทั้งยามาแรดฟอร์ดแล้วก็เลวานดอฟสกี้นะครับมองแล้วครับนี่อาจจะเป็นก้าวแรกครับที่บาร์ซ่าจะโค่นบัลลังก์แชมป์เก่าลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเชียร์บาร์เซโลนาครับ